ก็วันนี้เราจะมาดูการทำเจาะดูดเซลล์ไทรอยด์ไปตรวจกันนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมจะฉีดยาชานะ เจ็บๆนิดนึงนะครับ ก็จะดูจากอัลตราซาวด์คือเห็นเข็มฉีดยาชานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเจาะเซลล์ไปตรวจ ถ้ายังเจ็บบอกนะครับ ถ้ายังเจ็บบอกนะ ก็จะเห็นว่าตัวเข็มเนี่ยก็จะไปเจาะดูดตรงตำแหน่งก้อนนะครับ ที่เราสงสัยว่าอาจจะมีเนื้อร้ายหรือเปล่า พอได้ตัวเซลล์มาแล้วเนี่ยก็จะไปใส่ในสารละลาย ที่จะส่งตัวต่อไปนะครับว่าตัวเซลล์